เฮ้ยผ่านรถก็ไม่มาเนี่ยยังไงเนี่ยอีบอยมึงถ่ายจังเลย
อุ้ย
มึงเป็นโรคอะไรถ่าย
มายืนรอรถสิ
ที่ผ่านแล้วให้กูรออยู่คนเดียว นั่นแล้วกดอะไรนะถ่ายอะไรโซเชียลแคมเปล่า
กูไม่ได้กดกูเล่นเฟซอยู่
ใช่เปล่าไหนเฟซอะไร
เออกูเล่นเฟซมึงไปไปยืนรอรถเดี๋ยวรถมาดูรถตู้มาแล้ว
เฮ้ย บอยเรียวมนุษย์ให้เราไปด้วยแล้วก็ให้มายืนรอ
อีแม่
เฮ้ยบอยเร็วเกิน
เอาไป
ที่ผ่านเขาจะมีกลับคนกลับกันไหมเนี่ยอ่างทองทองมีใครกลับรถสองแถวได้ได้กลับแล้วดิบอย
ก็มันดอกอ่ะ ก็กูอยากกลับรถตู้แล้วไงเมื่อเช้า
อ่ะแล้วมึงจะกลับทำไมตู้รถตู้รถเตอร์อะไรมึงไม่เคยขึ้นง่าย
เดี๋ยวรถมาแล้วมายืนบ่น
ข้างแม่มาเดี๋ยวกูให้พ่อมารับ
พ่อมึงรวย
พ่อกูรวย ว่าใช่ว่ะคันเนี้ย
ได้เดี๋ยวนี้ อะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะรถอยุธยา
เหี้ยสำเพ็งยุทธยาเปล่า
เฮ้ยอ่างทองหรืออยุธยาวะ
ไหนดูสิล่ะ
เฮ้ยอ่างทองใช่
ได้ใช่ปะ ไอ้ดูสิใช่ปะ
จอดแล้วบอยเจ็บเจ็บ
เออ
ได้ขึ้นรถแล้วค่ะ
กดเลย
กดยัง
กดเลย